สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานในวิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายสำหรับเทอมนี้นะคะเทอมที่หนึ่งนะคะภาคเรียนนี้นะคะอ่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหารของพืชและสัตว์นะคะ อ่าเป็นแหล่งอาหารนะคะก็จะมีบริเวณทุ่งหญ้านะคะมีหญ้าเป็นอาหารของวัวแล้วก็บริเวณในดินนะคะธาตุอาหารในดินก็เป็นแหล่งอาหารของพืชเช่นเดียวกันนะคะ ไปแล้ว ขอโทษทีค่ะ ต่อมานะคะสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์นะคะ ก็มีชายหาดเป็นแหล่งวางไข่ของเต่าทะเล ต้นไม้เป็นแหล่งทำรังของนกนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ที่จริงมีมากมายเลยนะคะ แหล่งสืบพันธุ์เลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้บนดินนะคะ บนดินก็ได้นะคะ บนชายหาดก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งในน้ำใช่ไหมคะ แหล่งน้ำอ่ากบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกบนะคะ วางไข่ในน้ำนะคะ ก็เป็นการเลี้ยงลูกอ่อนในนั้นนะคะ ก็เจริญเติบโตขึ้นมานะคะ อ่ากลายเป็นลูกอ๊อดนะคะ เติบโตมาจนเป็นกบใช่ไหมคะ อ่า สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์ก็มี อ่าหลายอย่างนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ต่อไปสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์นะคะ อย่างที่เคยบอกปะการังเป็นแหล่งหลบภัยของปลาและกุ้งนะคะ เมื่อมีสัตว์ใหญ่มานะคะ สัตว์เล็กๆเช่นปลาเช่นกุ้งนะคะ ก็จะหลบภัยอยู่ในปะการังนะคะ ทำให้ปลาใหญ่นะคะไม่สามารถกินมันได้นะคะ ก็คือเป็นแหล่งหลบภัย อันนี้ยกตัวอย่างในท้องทะเลนะคะ อ่า ยกตัวอย่าง อ่า บนบกนะคะ นักเรียน บนบกมีอะไรบ้างคะ อ่า เป็นแหล่งหลบภัย ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ อะไรดีนะ อืม มีอะไรบ้างคะนักเรียนที่เป็นแหล่งหลบภัย อ่า ในดินนะคะ ในดินนะคะ เป็นแหล่งหลบภัย ยกตัวอย่างเช่นปูใช่ไหมคะ นักเรียนปู ปูที่อยู่ในรูของมันใช่ไหมคะ ถ้ามีสัตว์หรือว่ามีคนจะมาจับมันนะคะ มันก็วิ่งเข้าไปในรูของมันเพื่อหลบภัยนะคะ ดินก็เป็นแหล่งหลบภัยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ อ่ะ ต่อมามาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะ เป็นกิจกรรมท้าทายคิดขั้นสูงนะคะ นักเรียน เขาให้อ่านคำแล้วตอบคำถามนะคะ เขาให้เอาคำพวกนี้มาเติมลงในแผนผังความคิดนะคะ บริเวณที่พบพืชและสัตว์มีบริเวณทุ่งนากับบริเวณป่า นักเรียนก็ดูซิในนี้ พืชที่พบในทุ่งนาและสัตว์ที่พบในทุ่งนามีอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็พบว่าพืชมีข้าว หญ้า กล้วย ไผ่ คุณครูก็เขียนไป สัตว์ที่พบก็มีเป็ด หนู ปลา นะคะ ครูมาจากตรงนี้นะคะ นักเรียน คำไหนที่เขียนไปแล้วก็กากบาทไว้นะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ ส่วนบริเวณที่พบในป่าไม้นะคะ พืชที่พบในป่าไม้มีต้นสัก กล้วย หญ้านะคะ เขียนซ้ำได้นะคะ นักเรียน สัตว์ที่พบในป่าไม้มีเสือ กวาง กระต่ายนะคะ นักเรียน ก็เขียนไปนะคะ อ่ะ เติมไปให้ครบนะคะ ข้อสอง จำแนกพืชและสัตว์เข้ากลุ่มให้ถูกต้อง อ่ะ พืชมีอะไรบ้างคะ มีสัก ไผ่ ข้าว สาหร่าย หญ้า กล้วย ส่วนสัตว์มีเสือ กระต่าย ปลา กวาง หมู เป็ด คุณครูมาจากไหน คุณครูมาจากตรงนี้นะคะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ข้อสาม หนูที่ดำรงชีวิตอยู่ในทุ่งนาสามารถอาศัยอยู่ในป่าได้หรือไม่เพราะอะไร อ่านักเรียนคิดว่าได้ไหม คุณครูคิดว่าได้นะคะ เพราะว่าบริเวณป่าก็มีสภาพเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของหนูนะคะ เช่น มีที่อยู่อาศัย มีที่หลบภัย มีแหล่งอาหารนะคะ นักเรียนเขียนแค่นี้ก็ได้นะคะ หนูก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในป่าได้ไม้ได้เช่นเดียวกับที่ในทุ่งนานะคะ นักเรียนก็ย่อๆเอาเนาะอ่ะ ต่อไปนะคะ ทบทวนท้ายหน่วย อันนี้เป็นหน่วยสุดท้าย หน่วยที่สองแล้วนะคะ นักเรียน มีสิบข้อนะคะ อ่ะ สิบหรือสิบห้า อ๋อ มีสิบห้าข้อนะคะ นักเรียน สิบห้าหรือยี่สิบ อ่ะ มีสิบห้าข้อนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ จากตารางแสดงแหล่งที่อยู่อยู่ของสัตว์สามชนิดนะคะ มีชนิดที่หนึ่งบอกว่าอาศัยอยู่ที่ทุ่งหญ้าและทุ่งนา ชนิดที่สองบอกอาศัยอยู่ในป่าไม้ทุ่งหญ้าและทุ่งนา ชนิดที่สามบอกอาศัยอยู่ชายหาดนะคะ ข้อหนึ่งจากข้อมูลในตารางสัตว์ชนิดใดมีแหล่งที่อยู่ที่หลากหลายที่สุด นักเรียนก็มาดูตารางสิคะ อะไรคะ ชนิดที่สองใช่ไหมคะ อยู่ทั้งป่าไม้ทุ่งหญ้าและทุ่งนา นักเรียนก็วงกลมไปเลยนะคะ ตอบขอไข่นะคะ ข้อสองจากข้อมูลในตารางสัตว์ชนิดใดมีแหล่งที่อยู่เพียงหนึ่งแห่ง สัตว์ชนิดไหนคะ ชนิดที่สามนะคะ อาศัยอยู่เพียงชายหาด แหล่งเดียว นักเรียนก็ตอบคอควายนะคะ ข้อสาม จากข้อมูลในตารางสัตว์ชนิดที่สามคือสัตว์สัตว์ในข้อใดมีเต่ามีปลามีเสือ อะไรคะ ชนิดที่สามอาศัยอยู่ชายหาด เต่านั่นเองค่ะ ก็ตอบเต่านะคะ ตอบกอไก่ไปเลยนะคะ ข้อสี่ สัตว์ในข้อใดมีแหล่งที่อยู่อาศัยใต้ดิน มีมดดำ มีผึ้ง มียุงนะคะ สัตว์ที่อยู่ใต้ดินก็คือมดดำ นักเรียนก็ตอบกอไก่นะคะ ข้อห้า สัตว์ชนิดใดใช้สภาพแวดล้อมเป็นแหล่งหลบภัย กอไก่นกสร้างรังบนต้นไม้ ขอไข่เต่าทะเลวางไข่บริเวณชายหาด คอควายปลาการ์ตูนซ่อนตัวในปะการังนะคะ อ่า อันนี้ตอบคอควายนะคะ เพราะเราเรียนมาแล้วเนาะ ชัดเจนที่สุดนะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง เมลีพบพืชและสัตว์ชนิดต่างๆดังนี้นะคะ มีหญ้า มีผีเสื้อ นก กุหลาบ บัว ดาวเรือง ผึ้ง ปลา มดแดงนะคะ จากข้อมูลเมลีพบพืชกี่ชนิด นักเรียนก็ดูมีอะไรบ้างคะ มีหญ้าหนึ่ง บัวสอง กุหลาบสาม ดาวเรืองสี่นะคะ นอกนั้นเป็นสัตว์หมดนะคะ นักเรียนก็ตอบสี่ชนิดนะคะ ข้อเจ็ด จากข้อมูลข้อหกข้อใดถูกต้องนะคะ อ่า พืชที่เมลีพบมีหญ้า กุหลาบ บัว ดาวเรือง ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ ขอไข่พืชที่เมลี พืชที่เมลีพบคือหญ้านกกุหลาบบัว ข้อนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ นกไม่ใช่พืชนะคะนักเรียน คอควายพืชที่เมลีพบคือผีเสื้อนกดาวเรืองผึ้ง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ผีเสื้อนกกับผึ้งไม่ใช่พืชนะคะ เป็นสัตว์ นักเรียนก็ต้องตอบกอไก่นะคะ ข้อแปด ในบริเวณทุ่งหญ้าควรพบสัตว์ชนิดใดนะคะกอไก่ลูกอ๊อดแมว ขอไข่ปลาจระเข้ คอควายม้าควาย ตอบอะไรคะ ตอบคอควายนะคะ ควรพบม้ากับควายนะคะ ปลากับจระเข้เนี่ยควรพบบริเวณสระน้ำนะคะเรียน อ่ะ ข้อนี้ตอบคอควาย ข้อเก้า บริเวณพืชพื้นดินมีความเกี่ยวข้องกับต้นมะลิในด้านใดนะคะ เป็นแหล่งอาหารนะคะ เป็นแหล่งวางไข่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้นมะลิวางไข่ไม่ได้ คอควายเป็นแหล่งหลบภัยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ ข้อสิบ สัตว์ในข้อใดมีความเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำในการขยายพันธุ์และวางไข่นะคะ คุณครูบอกไปแล้วนะคะ ก็คือกบนั่นเองนะคะ อ่า เต่าทะเลก็ได้นะคะ ที่จริงข้อนี้นะคะ อ่า อ๋อ ขอโทษที เต่าทะเลก็จะเป็นชายหาดใช่ไหมคะ อ่า ส่วนจระเข้ จระเข้ก็จะเป็นพื้นดินนะคะ แต่เขาถามในน้ำใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกบนะคะ กบวางไข่ในน้ำนะคะ ข้อนี้ตอบกอไก่นะ ข้อสิบเอ็ด สัตว์ในข้อใดใช้เปลือกหอยเป็นแหล่งหลบภัย เปลือกหอยนะคะ ใช่ ใช่ ใช่งูไหม ไม่ใช่ ปูเส ปูเสฉวนนะคะ ที่มันมีกระดองนะคะ อยู่ข้างนอก มีเปลือกหอยนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ เป็นแหล่งหลบภัยนะคะ ใช่เดือนไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ตอบขอไข่ ข้อสิบสอง สัตว์ในข้อใดใช้สภาพแวดล้อมเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ อ่า ฝูงควายกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมคะ มันกินหญ้าอยู่ก็แสดงว่าเป็น เป็นอะไรคะ เป็นอาหารนะคะ ด้านอาหาร ขอไข่ไส้เดือนอาศัยอยู่ใต้ดิน มันอาศัยอยู่ใต้ดินก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ส่วนคอควายไก่ฟักไข่อยู่ในเล้านะคะ ฟักไข่เนี่ยคือก็เลี้ยงเป็นการเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ข้อสิบสาม ค้างคาวอาศัยอยู่ในถ้ำเวลากลางวัน เป็นการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมด้านใดนะคะ อาศัยอยู่ในถ้ำเวลากลางวันเป็นแหล่งอาหารใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นแหล่งสืบพันธุ์ใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ข้อสิบสี่ ข้อใดมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์มากที่สุด กอไก่เกิดภัยธรรมชาติ ขอไข่จำนวนอาหารเพิ่มขึ้น คอควายมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ เกิดภัยธรรมชาติเช่นไฟป่า น้ำท่วม น้ำแล้งอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มันตายได้นะคะ ข้อสิบห้า การกระทำของคนในข้อใดมีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ กอไก่เพาะพันธุ์สัตว์ ขอไข่ช่วยปลูกต้นไม้ คอควายล่าสัตว์ในฤดูผสมพันธุ์นะคะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ถ้าล่าสัตว์ในฤดูผสมพันธุ์ สัตว์นั้นก็จะสูญ อ่า สูญพันธุ์ไปได้นะคะ เพราะมัน ไม่ ไม่มีอะไรมาสืบพันธุ์มันแล้ว มันก็จะตายไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน ทำให้สูญพันธุ์ได้นะคะ อ่า มีสิบห้าข้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหน่วยที่สองนะคะ สำหรับเทอมนี้นะคะ เราเรียนกันด้วยสองหน่วยนะคะ หน่วยที่หนึ่งร่างกายของเรานะคะ เลือกหน่วยที่สองก็จะเป็นชีวิตพืชและสัตว์นะคะ นักเรียน นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเนาะ อ่า วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ